แดรี่ควีนค่ะ ไอศกรีมที่น่ากินมากๆเลย เชียร์ค่ะ คำว่าคว่ำได้ค่ะ อยากลองดูไหมอ่ะ อ๋อ แต่แอดบีบอกว่าไม่ดีกว่า เริ่มละลายแล้ว สักครู่นะคะ มันเลอะอะค่ะพลอยต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะแบบ เลอะนิดนึง แป๊บนึงนะคะ เนื่องด้วยอากาศร้อนทานแดรี่ควีนในห้องน้ำคือเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมากเลยทุกคน ดีมากมีถั่วแดงมาให้ด้วย ถั่วแดงคือติดฝามาเลยนะคะติดฝามาเลย อุ๊ยเลอะชุด อร่อยค่ะ ทุกหยดเราต้องกินให้หมดนะคะ หวานเจี๊ยบ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะทุกคน ถ้าเราอยากจะดับร้อนนะคะ เขาบอกว่าต้องทานไอศครีมใช่ไหม แต่ไอศครีมเนี่ยพลอยก็เอามากินแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่หายร้อนเลยอะทุกคนคิดว่าไงดีคะพลอยมีอีกวิธีหนึ่ง นี่เลยค่ะ หนาวนิดหน่อยค่ะ แต่ได้อยู่ มันยังเย็นไม่พอค่ะทุกคน พลอยมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ นี่เลย ไอติมและ